Club Love.
ที่มาของบริษัทเพิ่มวาสนานะคะว่ามันยิ่งใหญ่ตระการตาขนาดไหน
ค่ะ
นะคะแต่ว่าก่อนที่จะไปคุยเรื่องราวลึกๆของบริษัทเพิ่มวาสนาเรามาคุยกับคุณเภสัชกรคิงนะคะหรือว่าคุณอัศวินดีกว่านะคะขอต้อนรับเลยนะคะสวัสดีค่
จ้ะ
พี่อ้วนสวัสดี
ะ
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณคิง
ครับพี่โอสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ ครับ
เป็นยังไงบ้างคะ
ก็ตอนนี้ก็ <laughs> จะถามเรื่องอะไรก่อนดีครับ
เรื่องฮิสทีเรียเมื่อกี้
<laughs> ครับครับ
อ่ะพี่พูดถูกไหมฮิสทีเรีย
นั่งฟังอยู่
ครับก็อย่างที่พี่อ้วนพูดเลยครับจริงๆมันเป็นการป่วยทางจิตอย่างหนึ่งด้วย
นะ
ใช
นะครับ
่
ครับก็ต้องรักษาทางจิตด้วยนะครับพร้อมไปกับการรักษาทานยาด้วยนะครับ
อืม ค่ะ
ปรับฮอร์โมน
ครับปรับฮอร์โมนด้วยครับ
อืม ค่ะก็จะช่วยได้
ควบคู่กันไปครับ
ในนี้ล้อหล่อเนาะ
เพราะว่า โรคนี้พี่เคยกินเป็นมาก่อน
เป็น <laughs> เคยกิน
และไม่ยอมรักษาด้วยนะโรคฮิสทีเรียชอบ
อ๋อ ครับให้เป็นเยอะขึ้นเยอะขึ้นใช่ไหม
<laughs> ชอบ
ก็ให้มันเป็นเยอะๆนะ
ครับ
เออมันมีโอกาสเป็นเพิ่มกว่าเดิมไหมคะ
ชอบ
คือถ้าไม่รักษา
เยอะขึ้นอ๋อถ้าไม่รักษา
มากขึ้น
นะครับก็จะเป็นมาก
มากขึ้นเหรอคะ
มากขึ้น
ขึ้นได้ ครับ
ในที่สุดจะถึงขั้น
ถึงขั้นแบบว่าใครก็ได้หมาตัวผู้ก็มาเอากูได้อะไรเงี้ย
จริงเหรอ
<laughs>
มันเป็นมากขึ้นมากขึ้นได้
โอ้ย
ครับ
แต่ส่วนใหญ่เลยเนี่ยคนที่ว่าจะเป็นถึงขั้นที่แบบว่าเจอใครก็แบเจอใครก็แบเนี่ยเคสแบบประมาณนั้นมันมีน้อยมันจะต้องเป
อันตรายเนาะ ท่านนั้น ค่ะ
ครับ
็นประเภทที่ว่าฮอร์โมนผิดปกติ
จริงๆ
อืม
จริงๆ
ใช่ไหม
ครับ
ใช่
เออ
คือตัวสร้างเอสโตรเจนของคน ในผู้หญิงเนี่ย
ค่ะคุณแม่
ครับ
บางทีเนี่ยไม่ใช่บางทีค่ะมันจะมีจุด ของการหยุดสร้างฮอร์โมน
ค่ะ
อืม
แต่ผู้หญิงบางคนเนี่ยยิ่งแก่ยิ่งสร้างฮอร์โมนตัวนี้ขึ้นมาเพราะฉะนั้นอารมณ์ทางเพศมันก็เลยแบบเยอะมากค่อนข้างมาก
อื ม อืม
อืมครับครับ
แล้วพอเสร็จปุ๊บเนี่ยถ้าเกิดว่าพวกนี้ถ้าเกิดว่ามีคนมารักมีคนมาเข้าใจเสร็จปุ๊บเนี่ยอาการฮิสทีเรียต่างๆมันสามารถลดลงได้
ค่ะ
อืม
อาการทางจิตแต่จริงๆมันจะกดลงได้ไง
อืม
ครับ
คือถ้าอย่างนั้นนะงั้นเราไปดูแลในเรื่องของฮอร์โมนได้ไหม
ครับ
อืม
สมุนไพรมีตัวไหนที่เกี่ยวกับฮอร์โมนบ้างคะ
ได้ครับ ช่วยการปรับฮอร์โมนให้ทำงานอย่างสมดุลขึ้นนะครับ
อ่า อ่า
อืม
อาจจะบรรเทางี้นะ
ปัญหาของฮิสทีเรียก็จะดีขึ้นนะครับส่วนปัญหาที่เป็นเกี่ยวกับจิตใจนะครับส่วนใหญ่แล้วจะเกิดจากปมในชีวิตในวัยเด็กนะครับ
อืม ค่ะ อืม
ขาดความ
ค่ะ
เพราะ
รัก
อืม
ฉะนั้นเนี่ยก็จะต้องดูแลปมตัวนี้ด้วยนะครับ
ค่ะ
อืม
คือถ้าขาดความรักจากคุณพ่อคุณแม่เนี่ยก็พยายามที่จะแสวงหาความรักที่เป็นความรักจริงๆอะนะครับ
ค่ะ อืม
อืม
อาจจะเป็นจากคนรักก็ได้นะครับหรืออาจจะเป็นจากญาติพี่น้องก็ได้ก็จะช่วยบำบัดการป่วยทางจิตนี้ได้เป็นอย่างดีครับ
ค่ะ ค่ะ อืม แนะนำให้ดู
อ้าว
Club Love แล้วโทรหาคุณแม่อ้วน
ครับ เอ
เออไม่
อ
รับรองหายเลยโทรมา
บอกเลยนะว่า
<laughs> ถ้าโทรมาคุยอ่ะไม่เกิน3 ครั้งหายแน่นอน
อ่ะ
อ่ะจริง
ครับ
ฉันบอกเลยนะว่าผู้หญิงที่เป็นฮิสทีเรียนะคะบอก
ๆค่ะ
ครับ
เลยว่า 70% คือคุณพ่อไม่เคยกอดเลย
อืม
อืม
พ่อไม่เคยกอดแล้วตอนนี้
อ่าเนี่ย
ครับ
มนุษย์เราเนี่ย
อ่า
ลึกๆเลยเนี่ยมันต้องการอ้อมกอดของคนที่เป็นพ่อของคนที่เป็นเพศชาย
การกอด
ครับ
พอกอดเสร็จปุ๊บเนี่ยมันจะรู้สึกว่ามีใครเข้มแข็งสักคนหนึ่งกอดเรา
อืม
อืม
ตอนนี้ถ้าเกิดว่าเราพ่อไม่เคยกอดลูกสาวเลยพอโตขึ้นมาเสร็จปุ๊บเนี่ยลูกสาวจะไปหาอ้อมกอดจากผู้ชายนอกบ้านโดยเข้าใจผิดว่า
อ๋อ อืม
นั่นคืออ้อมกอดแห่งความรักทั้งที่เขากำลังมีเพศสัมพันธ์กับเราอยู่แต่เขา
อืม
ค่ะ
กอดด้วยไงเขาก็มันเป็นสิ่งที่เขาแสวงหามาไงเพราะ
ก็เลยเข้าใจแบบนั้น อือฮึ
ครับ
ฉะนั้นมันก็จะกลายเป็นฮิสทีเรียโดยไม่รู้ตัว
อืม
อื
ถ้าเกิดไปประกอบกับต่อมฮอร์โมนทำงานผิด
มเห็นไหมล่ะ เข้าไปอีก
ครับ
ปกติขึ้นมา
อา งั้นเราแก้ฮอร์โมนก่อน
ครับ
ไอ้เรื่องจิตใจเนี่ยโทรหาแม่อ้วน
ใช้สมุนไพรในการปรับสมดุล
ค่ะอะฮะอืม
นะครับ
อ่ะนิดหนึ่งคุณคิง
ค่ะ
ครับ
พี่ถามเรื่องทาลัสซีเมีย
ค่ะ
ครับผม
นะครับเป็นยังไงบ้างตอนนี้เยอะขนาดไหนทาลัสซีเมีย
โอ้เยอะมากๆนะครับเพราะว่าคนไทยเนี่ยทั้งหมดประมาณ 60-70 ล้านคน
ค่ะ
นะครับเป็นทาลัสซีเมีย1ใน3ก็หมายความว่า3คนนะครับที่เป็นคนไทยเดินมาเนี่ย
อือฮึ จ้ะ
มี1คนที่เป็นทาลัสซีเมียแล้วครับ
ทาลัสซีเมียคืออะไรคะ
ค่ะ
ณปัจจุบันตอนนี้เลยนะครับทาลัสซีเมียก็คือการที่คนผู้ป่วยนะครับเป็นโรคที่เม็ดเลือดแดงนั้นทำงานผิดปกตินะครับอาจจะตายเร็วกว่าปกติโดยปกติแล้วนะครับเม็ดเลือดแดงเนี่ยมีหน้าที่ในการลำเลียงออกซิเจนเข้าสู่ในร่างกาย
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ
เมื่อมันตายเร็วกว่าปกติก็ทำให้ร่างกายของเราขาดออกซิเจนอาการที่จะรู้สึกได้อย่างง่ายๆนะครับอย่างแรก
อืม เออวิธีสังเกต
สังเกตง่ายๆเลยนะครับอย่างที่พี่โอจะสาธิตให้ดูนะครับลองพี่โอลองกำมือนะครับ
ค่ะ ฮะ กำมือ
กำมือดูนะครับมือจะซีดเหลืองนะครับกว่าคนปกติกำแล้วแบจะไม่ค่อยมีเลือด
โอ๊ยตายแล้ว ไอ้นี่เลือดยังก็ไม่ค่อยจะมีเท่าไรนะก็มีขึ้นไหม
อันนี้ เริ่มมีบ้าง
มีขึ้นเนาะเออคุณแม่นี่เลือดเยอะ
นะครับคือโดยปกติแล้วเนี่ย
มี
คนที่มีเลือดที่ดีเนี่ยนะครับกำมือนะครับแล้วแบมือก็จะมีเลือดสีแดงๆเห็นมือผมไหมครับ
เออที่คุณคิงดีกว่าเลือดแดงดี
นี่ก็ยังจะมีเลือดสีแดงอยู่นะครับนี่เห็นไหมครับมือจะไม่ซีดเหลือง
นี่ก็แดงแต่แดงไม่มาก อ
นะครับ
มือพี่อ้วน
า
กำมือนี่เห็นไหมครับ
ก็ได้มือลองมือพี่อ้วนนะ
เออๆ
ครับ
อันนี้กำไว้พอแบออกมาเสร็จปุ๊บอ่ะ
อา
มันจะแดง
ก็จะมีเลือดสี
โอ้โฮของคุณ
มันจะแดง
แดงอยู่
ว้าย
เห็นไหม
นะครับ
โอ้โฮแม่แรงมากเลย
ถ้าคนที่สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับแล้วก็มีแนวโน้มที่จะเป็นโรคทาลัสซีเมียเนี่ยก็คือเวลาแบมือออกมากำแล้วแบนะครับ
อืม ค่ะ อืม
มันจะซีดเหลืองไปหมดเลย
อืมจะไม่มีเลือดเลยใช่ไหมมันจะไม่เห็นเลยเนาะอ๋อ
นะครับ ใช่จะไม่ค่อยมีเลือด ใช่ครับบริเวณ ฝ่ามือเนี่ยจะไม่ค่อยมีเลือด
ค่ะ ค่ะ
นะครับอีกอย่างหนึ่งสังเกตได้ง่ายๆก็คือเวลาอยู่ในห้องแอร์หรือว่าอยู่ในที่เย็นๆเนี่ยจะหนาวสั่นกว่าคนปกติมากเลยทีเดียวครับ
หนาวถึงกระดูกใช้คำนี้จริงๆ
ครับผม
คิง
มันเป็นแบบหนาวข้างใน
ครับ
พี่ถามเธอนิดหนึ่ง
ค่ะ
นะคะตอนคุณพ่อหรือว่าพี่สุรินทร์น่ะเป็นทาลัสซีเมียแล้วก็แบบคือณตอนนั้นจะไม่รอดแล้วอะ
ครับ ครับ
จ้ะ
ตอนนั้นเธอ รู้เรื่องหรือยัง
ก็ยังเด็กอยู่นะครับแต่ก็พอรู้เรื่องแล้วคือจริงๆทาลัสซีเมียเนี่ยไม่ได้อยู่ดีปุบปับแล้วเป็นขึ้นมาเลยนะครับ
อืม
มันจะเป็นทีละน้อยทีละน้อยค่อยๆกัดค่อยๆกินเรื้อรังไปเรื่อยๆครับ
อืม
พออาการหนักขึ้นมาแล้วถึงจะรู้ว่าไม่ไหวแล้วนะครับต้องหาวิธีการรักษาคุณพ่อก็เช่นเดียวกันนะครับ
อืม ค่ะ
ตอนแรกที่เป็นเนี่ยก็เป็นน้อยๆก่อนนะครับหลังจากนั้นก็เริ่มทวีความรุนแรงมากขึ้นมากขึ้นเรื่อยๆจนไปรักษาในโรงพยาบาลแผนปัจจุบันหลายๆที่นะครับก็ไม่ค่อยดีขึ้นนะครับเพราะว่าทานแต่วิตามินไปเยอะๆนะครับ
อืม ค่ะ อืม ค่ะ อืม ค่ะ
ตอนพอหลังจากที่ไปรักษามาแล้วนะครับก็เริ่มหาวิธีอื่นที่สามารถที่จะรักษาทดแทนแผนปัจจุบันนะครับก็เริ่มมาใช้สมุนไพรในการรักษาแล้วก็รู้สึกว่าดีขึ้นในเวลาอันรวดเร็วทีเดียวครับ
ก็ ค่ะ ค่ะ ค่ะนะคะอืม
สมุนไพรพวกนี้พี่บอกว่ามันเป็นคือยารักษาโรคทั่วโลกใบนี้นะคะก็มาจากสมุนไพรแ
ครับ
ค่ะ
ต่ทีนี้การรักษายารักษาโรคในปัจจุบันเนี่ยเขาก็จะมีการนำเคมีเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย
ครับ
แต่นี้เคมีที่มันเข้าไปในร่างกายมันไม่ใช่เคมีอันตรายนะแต่ว่า
อืม ค่ะ
ถ้ามันไปสะสมนานๆแล้วร่างกายมันออกขับออกไปหมดก็จะไปกลายเป็นเคมีเป็นพิษ
อืม
ค่ะ
นะคะจากเคมีธรรมดามันจะกลายเป็นเคมีเป็นพิษเพราะฉะนั้นเนี่ย
ครับ
ถ้าเกิดว่าใครไม่ต้องกินเคมี
อืม
เคมีเป็นยารักษาโรคแผนปัจจุบันได้
ค่ะ
นะครับเป็นดีที่สุดกินสมุนไพรดีกว่า
อืมดีกว่าครับเพราะว่าสมุนไพรมันจะมีความแตกต่างกันอย่างนี้นะครับโดยปกติแล้วเนี่ยผู้ที่บริโภคยาเคมีหรือว่ายาแผนปัจจุบันเนี่ยนะครับ
อืม อืม ค่ะ ค่ะ
ถ้าทานเข้าไปแล้วเนี่ยต้องทานเคมีเข้าไปสะสมด้วยแล้วมันจะระบายไม่ออกจากร่างกายก็คือสะสมอยู่ภายในร่างกายของเราเอง
อืม อืม
ในตับเรา
ค่ะ
ครับแตกต่างกันกับยาแผนโบราณนะครับหรือว่ายาสมุนไพรถ้าสมมตินะครับสมมติเราทานเข้าไปเยอะ
อืม ค่ะ อืม
เยอะกว่าโดสปกติของมันเนี่ย
ค่ะ
มันก็สามารถที่จะขับออกได้ด้วยวิธีทางธรรมชาติจะไม่ตกค้างอยู่ในร่างกายนะครับ
อืม
นะคะอีกโรคหนึ่งดีกว่าสำหรับ
อืม
ครับ
ค่ะ
ผู้ชายอยากให้รู้
ค่ะ
อืม
นะคะโรคเซ็กเสื่อมเนี่ย
อืม
ครับ
นะคะคือ
<laughs> ครับ
ถ้าเป็นเคยสัมผัสกับคนเป็นเซ็กเสื่อมไหม
อืม
ครับก็
คิง
ค่ะ
มีหลายๆผู้ป่วยหลายๆท่านนะครับก็
ค่ะ
มาขอคำปรึกษาเหมือนกันครับ
แล้วเขาทรมานมากไหม
อืม
คือเป็นปัญหาของผู้ชายซะส่วนใหญ่
เนี่ย
นะครับ
ค่ะ
คือผู้หญิงก็มีผมเข้าใจแต่ว่าส่วนใหญ่ผมอาจจะเป็นผู้ชายด้วยนะครับจะมีผู้ชายด้วยกันเนี่ยเข้ามาปรึกษาซะเป็นส่วนมากนะครับ
อืม ค่ะ ค่ะ
โดยปกติแล้วเนี่ยอย่างแรกนะครับถ้าเกิดเป็นโรคที่เป็นเกี่ยวกับโรคเซ็กซ์เสื่อมหรือว่า
ค่ะ
อวัยวะเพศชายเนี่ยไม่ค่อยแข็งตัวเท่าไหร่เนี่ยนะครับก็จะมีปัญหามากเกี่ยวกับจิตใจด้วยนะครับทั้งจิตใจทั้งร่างกายเมื่อจิตใจแย่ร่างกายแย่ก็ยิ่งทำให้โรคนี้ทวีความรุนแรงเพิ่มขึ้นเข้าไปอีกครับ
จ้ะ อืม เครียดหนักเข้าไปอีก อืม ค่ะ
คือโรคเซ็กเสื่อมเนี่ยมันเป็นโรคแห่งเกียรติยศในความเป็นผู้ชายเลยนะ
นี่ ค่ะ
ครับ
คือพอไอ้จู่ไม่แข็งเสร็จปุ๊บโอ้โหตายแล้วกูทำไมแบบไร้ศักดิ์ศรีสิ้นดีมันจะ
อืม
อา
หลายคนคิดเป็นแบบนั้น
เริ่มจากร่างกายก่อนแล้วก็มาที่จิตใจนะครับพอแย่ทั้งสองอย่างเนี่ยมันก็เริ่มทวีความรุนแรง
ค่ะ จ้ะ ค่ะ อืม
เริ่มแก่เริ่ม
เพิ่มไป ครับ
เริ่ม
โรคภัยไข้เจ็บแบบอื่นมันจะแทรกแซงเข้ามา
มากขึ้น ก็เหมือน SMS ถามว่าหลงแก้โรคเซ็กซ์เสื่อมได้ด้วยเหรอคะ
ครับ
ได้ค่ะ
ครับมันจะค่อยๆดีขึ้นทีละน้อยทีละน้อย
อา เพราะอะไรฟังสมุนไพรตัวไหนอืม
คือโดยปกติแล้วนะครับสมุนไพรที่ช่วยบำรุงเนี่ยนะครับมันจะเข้าไปบำรุงที่ไตของเราครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
อืม
ถ้าไตของเราดีนะครับกรองของเสียได้ดีแล้วก็ระบบเลือดดีเนี่ยมันก็จะทำให้บริเวณอวัยวะเพศชาย
ค่ะ ค่ะ
ทำงานได้ดีด้วยครับ
อืมแก้ต้นเหตุ
คือพี่บอกนิดนึงนะว่าจากศึกษามาแล้วพี่บอกพี่เป็นเพื่อนกับพี่สุรินทร์มันนานมากเป็นสิบสิบปีนะ
ครับ
ค่ะ
ครับ
คือพี่ศึกษาแล้วก็พี่พูดณตอนนี้เลยว่าพี่รู้จักตังถังเช่านะครับเป็นครั้งแรกในชีวิตพี่จากพี่สุรินทร์เอามาใส่
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็ตัวตังถังเช่าตัวนี้มันเป็นตัวขยายหลอดเลือดแล้วก็การที่จะมีเซ็กที่ดีได้หลอดเลือดมันต้องขยายก่อนเลือดมันไปหมุนเวียนบริเวณเครื่องเพศชายมันถึงโตขึ้นมามันถึงแข็งแรงใหญ่
ค่ะ
ครับ
ขึ้นมาแล้วก็
อืม
ตัวตังถังเช่านะครับพี่บอกว่าพี่คุยกับอาจารย์ท่านหนึ่งนะคะอยู่ที่โรงพยาบาลศิริราช
ค่ะ
อาจารย์ท่านนี้บอกกับพี่กับหูพี่เลยนะคะพี่ไม่ได้ฟังใครมา
ค่ะ
บอกตังถังเช่าเป็นยารักษาเบาหวานที่เป็นตัวเดียวในโลกนี้ที่รักษาได้จริง
อืม
อืม
ๆนะคะแล้วก็ตัวหลงหลกเนี่ยมันจะมีพวกขาวกวางอ่อน
ค่ะ
ครับ
แล้วก็ให้พลังงานกับเซลล์ผนังหลอดเลือดแล้วก็หาสร้างเอสโตรเจน
ค่ะ
แล้วก็ยังมีตัว ม้าน้ำซึ่งให้พลังงานทางเพศได้สูงสุดเพราะ
อืม
ครับ
ฉะนั้นเนี่ย ตัวสมุนไพรหลงหลงเนี่ยนับ20ตัวไอตัวส่วนผสม20ตัวตัวเนี้ย
ค่ะ
ครับ
มันก็จะช่วยให้เพศสัมพันธ์ของคุณกลับมาดีได้ดังเดิม
อืม
อืมแล้วก็ไม่ส่งผลกับหัวใจด้วยนะครับ
ค่ะ
ไม่มี
เพราะยาแผนปัจจุบันหลายๆตัวนะครับที่บำรุงเกี่ยวกับเรื่องเซ็กเนี่ยนะครับ
ค่ะอือฮึ
มันจะส่งผลต่อการกระตุ้นหัวใจมากทีเดียว
ค่ะ อืม
ครับ
คือมันขยายหลอดเลือดได้
ครับ
ค่ะ
นะคะแต่ว่ามันจะ control การขยายไม่ได้
อืม
อืม
และตอนนี้การกินเคมีที่แบบเป็นการกระตุ้นเรื่องเซ็กเนี่ย
ค่ะ
มันจะต้องกินเพิ่มโดสเข้าไปคือวันนี้กินเสี้ยวหนึ่งนะคะเดี๋ยวเที่ยวหน้าอีกเดือนหนึ่งต้องกินครึ่งเม็ดมันถึงจะมา
ใช่ อืม อืม
ครับ
ค่ะ
เพราะว่าร่างกายมนุษย์เราเนี่ยพอมันมีเคมีเข้าไปเสร็จปุ๊บมันจะมีแอนติบอดีมัน
ครับ
อืม
จะต้านเพราะฉะนั้นยาที่กินเข้ามาจะต้องแรงเข้ามาเรื่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
อืม
คือบางคนเนี่ยกินสารบางอย่างที่เป็นตัวกระตุ้นเซ็ก
ค่ะ
ครับ
แรกๆก็ครึ่งเม็ดมาเม็ดหนึ่งปัจจุบัน2เม็ด3เม็ดยังไม่ขึ้น
อืม
อืม
ถ้าเกิดคุณกินเข้าไปขนาดนั้นพี่บอกว่าคุณมีโอกาสนะคะเกี่ยวกับโรค หัวใจวายตายคาอกได้
อืมนะ
อืม ครับ
นั่นไง
นะคะเพราะฉะนั้นพี่ถึงบอกว่า
ค่ะ
อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นสมุนไพรดูแลเรื่องเซ็ก
ค่ะ
พี่แนะนำให้กินตัวนั้น
ค่ะ
แล้วปัจจุบันนี้นะจะเล่าให้ฟังนะไม่
จ้ะ
ครับ
ต้องให้คิงพูดคิงเป็นเจ้าของหลงหลงแต่พี่จะพูด
เออ
<chuckles>
ให้ฟัง
ครับพี่อ้
<laughs>
คือ
วน
ค่ะ
มันจะมีตัวยาหลายๆตัวนะครับที่ว่าเป็นสมุนไพร 100% สมุนไพร
ครับ
อืมๆ
100% ในแคปซูลสมุนไพร
ค่ะ
100% ค่ะ
ค่ะ
แต่ตัวแคปซูล
อืม
มียาอันตรายอยู่ในนั้นค่ะ
อื
คือพี่บอกอันนี้
ม
อืม
ตำรวจปคบเล่าให้พี่ฟังเอง
บอกเลย ค่ะ
นะคะปราบปรามคุ้มครองผู้บริโภคเล่าให้พี่ฟังเองว่าในเม็ดสมุนไพรที่ผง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 ที่คุณกินกัน
อา
นะครับแต่ว่าเป็นบางตัวนะคะบางตัวแต่เป็นบางตัวไม่ใช่ทุกยี่ห้อนะ
ค่ะ ค่ะ
ในนั้นเป็นสมุนไพรซึ่งไม่มีผลอะไรใดๆทั้งสิ้น
ค่ะ
นะคะแต่ว่าตัวเปลือกมันเป็นสารกระตุ้นเซ็กอย่างชนิดรุนแรง
อ
อื
แล้วสารกระตุ้
ื
ม
นเซ็กเนี่ยทำไมต้องแอบถ้ามันดีจริง
ม อืม
พี่บอกว่าอย.เนี่ยเขาจะอนุญาตถ้ามันดีกินดีแล้วก็ไม่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องร่างกายมนุษย์เขาจะอนุญาตให้ใช้
ค่ะ
ครับ
แต่นี่เขาไม่อนุญาตแล้วคุณไปแอบแฝง
อืม
มันดีไหมล่ะคุณคิดเอาเองเพราะฉะนั้นคุณ
อื
อืม
ม
ตัดสินใจเอาเองว่าคุณจะกินสมุนไพรหรือคุณจะกินสารอันตรายชนิดนั้น
ค่ะ
อื
ถ้ารู้จักหลงหลงเนี่ยหนูตอบได้เลย
ม ครับ
ว่าหนูกินสมุนไพรทุกวันนี้นะอาต้องบอกเลยว่าหลายๆคนเนี่ยคือตอนแรกถ้าคุณยังไม่รู้จักเนี่ยคุณยังรู้สึกว่าเฮ้ยสมุนไพรมันจะดีจริงหรือเปล่าเพราะเราก็เคยได้ยินมาต่างๆนานามากมายว่าเรื่องสเตียรอยด์เดี๋ยวให้คิงอธิบายเรื่องสเตียรอยด์นิดนึงเนาะ
ครับ อืม ครับ อ๋อ ครับ
ช่วยอธิบายตรงนี้นิดนึงค่ะ
คือสเตียรอยด์เป็นยากระตุ้นอย่างหนึ่งนะครับ
ค่ะ ค่ะ
อืม
ทำให้ยานั้นออกผลออกฤทธิ์ได้อย่างรวดเร็วนะครับแล้วก็เป็นยาที่ช่วยในการระงับการปวดได้อย่างรวดเร็วเช่น
อืม
อืม
เดียวกันนะครับอันตรายมากๆครับเพราะโดยปกติแล้วสเตียรอยด์เนี่ยเมื่อเราทานเข้าไปเราบริโภคเข้าไปนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ
มันจะทำให้ถ้าป่วยเป็นอาการปวดก็จะหายปวดทันทีเลย
ค่ะ
อืม
ใช่เมสีสีเนี่ยคนอายุเยอะชอบไปซื้อเป็นชุด
นะครับ ให้ ระวังไว้นะครับอันตรายมากในตอนแรกอาจจะระงับการปวดได้ดีแต่เมื่อทานเข้าไปเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจะเริ่มเกิดอาการตัวบวมขึ้น
นะ ค่ะ ค่ะ อืม
อืม
อืมใช่
นะครับบวมใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแล้วก็มีการอาเจียนด้วย
ไตมันพัง
จริงๆ
นะครับ
อืม
คุณแม่
ถ้ามีปัญหาเกี่ยวกับโรคสเตียรอยด์ทานบริโภคสเตียรอยด์เข้าไปมากๆเนี่ยนะครับจะรักษายากมากๆเลยที
อืม เจอมากไปอืม
อืม
เดียวครับ
ค่ะนะคะมันอันตรายเพราะฉะนั้นเนี่ย
อันตราย
ใครเคยกินพวกสเตียรอยด์พวกนั้นนะคะที่มีอันตรายแบบนั้นนะคะไปซื้อตัว
ครับ
ข้าวสาลีสกัดของพี่อ้วนปะ
เออ
มันจะล้างสเตียรอยด์
อืม
ล้างสาร
ได้
ครับอืม
ใช่นะคะแล้วก็ตามด้วยสมุนไพรเพราะว่าคือทานรีเทิร์นเนี่ยแล้วก็ทานสมุนไพรมันควบคู่กันได้นะเพราะว่ามันดูแลคนละแบบ
อืม ครับ
นะคะแล้วก็เชิญค่ะ
แต่ฉันบอกนิดนึงนะว่าฉันบอกแล้วว่า ถ้าถามว่าพี่เนี่ยศรัทธาในเรื่องสมุนไพรไหมพี่ศรัทธาในสมุนไพรมาแต่ไหนแต่ไร
ค่ะ ค่ะ
ดูคนจีนโบราณเป็นพันปีก็เจ็บป่วยแล้ว
ครับ
สมุน
ก็เก็บสมุนไพรมากินเ
อื
ค่ะ
พราะมันปลอดภัยแน่นอนแล้วก็สมุนไพรในประเทศไทยนะคะพี่บอ
ม
ค่ะ
กว่าคนที่ทำสมุนไพรด้วยใจรักแล้วก็ไม่มีธุรกิจเข้ามาเกี่ยวข้องคือพี่สุรินทร์คนเดียว
อืม ค่ะอืม
จริงๆเป็นคนมีคุณธรรมมากลองสังเกต
ครับ
ยิ้มเลยเป็นลูกยิ้ม
ก็เนื่องจาก
อ้าว
ใช่ไหม
เกิดจากอาการป่วย
เขารู้นี่
ใช่
นะครับเกิดจากอาการป่วยของคุณพ่อเองนะครับแล้วพอทานสมุนไพรไปแล้วเนี่ยมันช่วยรักษาตัวเองให้ดีขึ้นนะครับนี่คือปณิธานอย่างแรกเลยที่คุณพ่ออยากจะทำยาสมุนไพรซึ่งจริงๆก็มีธุรกิจอยู่แล้วนะครับที่บ้านก็สามารถที่จะอยู่ได้อย่างสบายๆนะครับ
เออ ค่ะ ขึ้น อืม อืม ค่ะ
ชัวกิมเฮง
อืม
ครับ
ซาลาเปาอร่อยที่สุดบนโลกใบนี้
เออ เออ
ครับ
อร่อยมาก
ห่านพะโล้อร่อยที่สุดในประเทศไทย
อืม
เจ้าชัวกิมเฮงพี่บอกว่าเป็นซาลาเปาที่ว่าในประเทศไทยนักกินซาลาเปานี้ไม่มีใครไม่กินชัวกิมเฮง
นะคะไม่มีใครไม่รู้จักเลยอย่างนี้ดีกว่าเนาะ
ครับ ครับ
สมัยก่อนฉันบอกว่ามีนางเอกคนหนึ่งที่อีเป็ดพัชนีบุญนาค
เออ <chuckles> ค่ะอืม
น้องสาวที่อีเป็ด
อืม
เขาจะชื่อเป็ดพัชนีบุญนาคเป็นนางเอกหนังเก่า
ค่ะ ค่ะ
เขาก็เวลาซื้อของฉันก็เขาก็ซาลาเปาชัวคิมเฮงนะพี่อ้วนอร่อยมาก
ครับ
อืม
ซื้อมาตั้งแต่10-20 ปีที่แล้วนะ
อืม
อืม
เอ๊ะอีห่าซาลาเปาที่ไหนอร่อยชิบเองแล้วมันซื้อมาเป็นกล่องๆร้อนๆมาให้พี่
เออโอ้
<laughs> ค
กิน
โ
รับ
นะ มันซื้อมาแบบนี้เลยแล้วชัวกิมเฮงชัวกิมเฮงแล้วพี่จำชื่อนั้นมาตลอดเลย
ห พูดซะหิวเลยอืม
ครับ
ค่ะ
แล้วพี่มารู้จักพี่สุรินทร์สุดท้ายพี่ยังไม่รู้พี่สุรินทร์เป็นเจ้าของชัวกิมเฮง
<chuckles>
ขายวันละไม่รู้กี่พันลูก
ค่ะ
แล้วห่านพะโล้เนี่ย
อืม
นะคะฉันบอกผู้นำระดับประเทศก็ได้กินนะคะ
ครับ
อ่านะคะ
อื ม
ห่านพะโล้ที่ชอบมากแล้วผู้นำระดับประเทศนะคะอดีตก็หลงหลงนี่ก็
อืม
ครับ
อืม
แหมก็กึ๊บประจำเหมือนกัน
ใช่เพราะว่าดูแลสุขภาพไง
ครับ
พอมันดูแลสุขภาพแบบว่าที่ต้นเหตุมันเลยรู้สึกว่าเอ้ยทุกอย่างมันแข็งแรงไปหมด
อ่ะ
ครับ
นะคะ
นี่กำลังจะบอกว่าพี่สุรินทร์กับคุณคิงเนี่ยธุรกิจเนี่ยเงินเขาเงินแสนเข้าบ้านทุกวันอยู่แล้วเขาไม่ต้องแคร์
ค่ะ ค่ะ อืม
แล้วก็เขาจะรักษาคุณภาพของเขาอยู่แล้วแล้วก็เหมือน
ค่ะ
ครับ
พี่อ้วนมีความคิดเดียวกันว่าถ้าอะไรถ้าไม่ดีไม่กล้าทำเพราะว่ามันทำลายชื่อเสียงเดิม
ค่ะ ค่ะ
อืม
นะคะ
อืม
ครับ
แล้วก็ตัวหลงๆเนี่ยพี่บอกเลยว่ามันเป็นตัวที่วัดดีจริงๆ
ครับ
ใช่แต่ว่ามันแต่ละอย่างมันแพงแพงนะ
นะคะแต่ว่า
ใช่ส่วนประกอบอย่างดีทั้งนั้นครับ
แต่ละอย่างและส่วนประกอบมันดีหมดเลย
ครับผม
แล้ว
ทำไมถึงเลือกแบบนี้เนาะเออเดี๋ยวต้องถาม
เอาอย่างนี้ ดีกว่านะคะ เดี๋ยวเบรกหน้าถามพี่สุรินทร์ดีกว่าว่าตัวตังสั่งเช่ากิโลละ2
อืม
ล้าน
น่ะ
แล้วมาทำเป็นลงหลงขายขวดละ 1,300
และนิดนึงนะคุณแม่เอสเเขาบอกว่ารอโปรโมชั่นหลงๆนะวันนี้ต้องโปรดีเจ๋งๆแน่เพราะฉะนั้นคุณแม่
ครับ
หักคอเลยนะ
<laughs> ไม่เอา
รีบนะเตรียมไว้เลยนะ
ไม่กล้าเขาขาดทุนมาหลายงวดให้เขาปล่อยเขาเอง
ไม่กล้าแล้วใช่ไหม <laughs> ให้นึกเองแล้วกัน
<chuckles>
เบรกหน้า
ครับ
โอเคค่ะ
เจอกันค่ะ
Club Love.